ประกันตนมาตราสามสิบสามนะมาตราสามสิบสามนี่คือเป็นลูกจ้างนะแล้วก็นายจ้างทำให้เนาะประกันประกันตนตรงนี้เนาะแล้วก็หลุดออกมาถ้าหลุดออกมาก็จะอยู่ในมาตราที่สามสิบเก้าท่านก็ยังส่งเองอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะส่งเงินสมทบไม่น้อยกว่าสิบสองเดือนแล้วก็ลาออกจากงานไม่เกินหกเดือนนะท่านก็จะได้รับสิทธิประโยชน์ตรงนี้ก็คือประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยนะแล้วก็คลอดบุตรนะครับทุพพลภาพตายสงเคราะห์บุตรแล้วก็ชราภาพนะครับมาตราสี่สิบสำหรับหลายคนหลายอาชีพที่ไม่มีนายจ้างผมบอกเลยว่าถ้าใครที่ทำเกษตรกรอยากจะทำประกันสังคมหรืออยากจะทำประกันตรงนี้นะแล้วก็จะได้เงินพวกช่วยเหลือที่เกี่ยวกับตอนเราเกษียณอายุอะนะครับก็ให้ทำเป็นมาตราที่สี่สิบนะสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะหรืออาชีพอื่นๆนะไม่ว่าจะเป็นอาชีพที่ไม่มีนายจ้างอ่ะคือเราทำอาชีพอิสระอาชีพอะไรก็ก็ได้นะอาชีพอะไรก็ได้ที่ทำเป็นอิสระนะไม่มีนายจ้างเราเราเป็นนายของตัวเองนะครับเราสามารถทำกับประกันสังคมได้อันเนี้ยผมแนะนำเลยว่า ให้ท่านทำนะเพราะว่าเวลาท่านทำงานไม่ได้หรือเราไปเกิดอุบัติเหตุอะไรต่างๆนะเราสามารถเบิกค่ารักษาพยาบาลได้นะสำหรับในกรณีที่ทำประกันสังคมกับมาตราที่สี่สิบตรงนี้มันดีดีเพราะว่าเวลาเราเจ็บป่วยอะไรเขามีเงินชดเชยให้ด้วยนะเวลาเรานอนโรงพยาบาลน่ะเดี๋ยวเราต้องมาติดตามกันว่ามาตรการทั้งสามมาตรการเนี้ยตอนนี้นะเขาก็มีนะนี่ชี้แจงออกมาเมื่อวานนี้ผมได้ติดตามนะเขาเรียกว่ามาตรการสามขอนะเขาเรียกว่าเป็นอ่าพรบนะครับที่จะออกมานะครับเป็นเป็นกฎหมายใหม่นั่นแหละนะครับว่าอ่าเวลาเราจะเกษียณอายุนะเวลาเราส่งส่งอ่าส่งไปเรื่อยๆเนี่ยส่งประกันสังคมไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับเวลาเราจะเกษียณอายุหรือใกล้ที่เราเกษียณอายุหรือเข้าเกณฑ์นะจะมีมาตรการใหม่ออกมาตอนนี้เขาเรียกว่ามาตรการสามขอนะเดี๋ยวเรามาดูว่าเวลาเราจะขอนะครับจะทำอย่างไรนะครับตรงนี้ผมมาแนะนำให้กับทุกท่านก็แล้วกันเนาะอันนี้โอ้ยมีคำถามเยอะมากๆสำหรับเกี่ยวกับประกันสังคมเมื่อวานผมก็นั่งฟังท่านโฆษกนะกระทรวงของประกันสังคมเนี่ยนะครับเนี่ยจากท่านที่เห็นในภาพเนี่ยคือคือท่านนิยดาแล้วก็ท่านธรรมนูญนะครับเนี่ยเป็นพิธีกรนะแล้วก็ คุณจิรภานะครับสามคนเนี่ยนะเนี่ยคุณคุณนิยดานะครับก็เป็นผู้อำนวยการกองนโยบายและแผนนะแล้วก็เป็นโฆษกสำนักงานประกันสังคมด้วยท่านตอบคำถามได้ทุกเรื่องเลยนะแล้วก็ถ้าใครที่อยากจะ สอบถามเพิ่มเติมเนี่ยให้ inbox เข้าไปได้เลยนะที่เพจสำนักงานประกันสังคมนะกระทรวงแรงงานนะเพจนี้ต้องมีคนติดตาม หนึ่งจุดแปด ล้านนะต้องดูให้ดีนะแล้วก็สงสัยเรื่องไหนเกี่ยวกับประกันสังคมไม่ว่าจะขอไหนนะขอเลือกขอคืนขอกู้นะซึ่งตอนนี้นะในการร่างกฎหมายตอนนี้เข้าไปอยู่ในสภาแล้วนะครับเข้าไปอยู่ในสภาแล้วเหลือแค่ขั้นตอนสุดท้ายนะไม่ว่าจะเป็น การร่างเพิ่มสิทธิ์นะเกี่ยวกับกรณีชราภาพนะครับขอเลือกขอคืนขอกู้นะซึ่งตอนนี้ร่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะร่างพระราชบัญญัติเกี่ยวกับประกันสังคมเนี่ยเรียบร้อยแล้วแล้วก็กำลังยื่นเข้าไปสู่สภาแล้วก็รอนะ คาดว่า น่าจะแล้วเสร็จได้นะซึ่งขั้นตอนเนี่ยเหลืออีกนิดเดียวนะก็คือน่าจะเป็นหลังเลือกตั้งนะครับทีนี้หลายคนที่ถามนะว่าแต่ละขอคืออะไรนะขอเลือกก็คือหมายความว่าผู้ประกันตนที่ส่งเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนนะหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนกี่ปีท่านก็ลองไปหารกันดูนะหารสิบสองนะหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนหารสิบสองอ่ะนะก็ดูว่าส่งมากี่แล้วกี่ปีนะก็สามารถเลือกได้ว่าจะรับเป็นบำเหน็จหรือรับเป็นบำนาญแต่ผมอ่ะแนะนำนะถ้าใครที่ใกล้จะเกษียณนะอายุห้าสิบกว่าๆหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ส่งเงินให้ครบจนเกษียณนั่นแหละให้เลือกเป็นบำนาญจะคุ้มค่าที่สุดนะเพราะบำเหน็จเนี่ยอาจจะให้มาก้อนหนึ่งคำนวณแล้วคำนวณไปคำนวณมาอาจจะได้มา ห้าแสน นะทีนี้ท่านต้องเอาเงิน ห้าแสน นะถ้าท่านจะอยากได้เนาะอยากได้เป็นเงินก้อนมาแล้วเอาไปทำนู่นนี่นั่นเนาะ ท่านก็ต้องดูว่า รายเดือนไอ้เงิน ห้าแสน เนี่ยในรายเดือนเนี่ยเราสามารถเอาเงิน ห้าแสน เนี่ยไปลงทุนแล้วเพื่อให้ได้รับเงิน ที่ออกมาเป็นรายเดือนเนี่ย ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะเมื่อวานนี้พี่นิยดาเขาแนะนำมาว่าต้องคำนวณว่าคุณสามารถบริหารจัดการให้ได้เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินที่คุณได้รับบำเหน็จมาไหมถ้าคุณเอาเอาไปบริหารได้อ่าอันนั้นแนะนำให้รับเป็นก้อนไปเป็นบำเหน็จแต่ถ้าเอาบริหารไม่ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ให้รับเป็นบำนาญเพราะว่า จะได้เนี่ยเดือนเนี่ยหลักหมื่นต่อเดือนทุกเดือนถึงท่านจะไม่ได้ทำงานแล้วนะครับอันนี้เขาเรียกว่าบำนาญได้ไปจนตายเลยนะได้ไปจนตายเลยแล้วพอท่านตายนะก็จะมีเงินตรงนี้อีกนะตรงนี้ช่วยเข้ามาจากประกันสังคมอีกนะนะครับก็ตามเรทของแต่ละคนนะครับอันนี้คือขอเลือกนะครับเลือกได้ว่าจะรับบำเหน็จหรือรับบำนาญรับเงินก้อนไปเลยหรือรับเป็นรายเดือนทุกเดือนจนเสียชีวิตนะครับอันนี้เรียกว่าขอเลือกนะขอที่สองก็คือขอคืนนะในกรณีเกิดภัยพิบัติหรือเอ่อมีผลกระทบกับผู้ประกันตนต่างๆในกรณีชราภาพหรือ ชราภาพบางส่วน ไม่สามารถทำงานได้ก็ขอคืนเงินที่เราส่งไปอย่างเงี้ยนะครับสามารถขอได้ก็ตามแต่ละกรณีของบุคคลว่าจะขอได้จำนวนเงินเท่าไหร่ตรงนี้นะครับเงินที่เราส่งไปทุกเดือนทุกเดือนน่ะเราสามารถขอคืนได้นะครับอันนี้เรียกว่าขอคืนนะอันที่สามก็คือขอกู้นะนะครับสำหรับเงินชราภาพเป็นประกันตนต่างๆก็ มากู้กับทางประกันสังคมได้เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามกันต่อว่าถ้าสมมุติผ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับมันจะมีผลเกี่ยวกับทั้งสามมาตรานี่แหละนะครับทีนี้จะส่งผลต่อคนที่กำลังจะเกษียณอายุนะสำหรับสามขอนะครับสำหรับมาตรการสามขอนะครับถ้าใครสงสัยเนาะก็สามารถสอบถามไปที่เพจได้เลยทัก inbox ไปได้เลยเมื่อวานนี้ผมดูไลฟ์สดท่านก็ไม่งั้นก็ท่านก็เข้าไปดูย้อนหลังก็ได้นะไลฟ์สดท่านนิยดาเนี่ยนะครับท่านตอบคำถามละเอียดมากแล้วก็ท่านก็จะมาไลฟ์สดในทุกๆสัปดาห์นะเรื่องนั้นเรื่องนี้ที่เกี่ยวกับประกันสังคมนะครับผมก็นำมาฝากกันนะครับเกี่ยวกับ ประกันสังคมสามขอนะหลายคนถามเข้ามาว่า มาตรการประกันสังคมสามขอเป็นอย่างไรนะครับคนที่ตอบคำถามได้ดีที่สุดไม่ใช่ผมผมมาแนะนำว่าท่านเนี่ยไปติดตามนะครับเพจประกันสังคมที่มีคนติดตาม หนึ่งจุดแปด ล้านด้วยนะไม่ใช่ไปติดตามเพจปลอมนะ แล้วท่านนิยดาท่านธรรมนูญนะแล้วก็ ท่าน จิรภาเนี่ยเขาก็จะมาไลฟ์สดในเรื่องต่างๆท่านถามได้เลยและ inbox ไปเขาจะตอบได้เลยและหลายคนที่กำลังตามเงินน่ะนะไม่ว่าจะเป็นเงินชดเชยอะไรต่างๆน่ะนะบางทีเราไปที่ call center แล้วให้ดำเนินการแล้วทีนี้มันล่าช้าแล้วเงินเรายังไม่ได้เนี่ยติดตามไป inbox ไปได้เลยเดี๋ยวท่านนิยดาจะมาอ่านแล้วก็จะมาตอบเลยนะครับอันนี้เกี่ยวกับเรื่องของประกันสังคมแล้วก็อย่าไป ให้ข้อมูลที่เป็นบัตรประชาชนกับ ตอนที่เราแชทสดนะให้ inbox นะให้ inbox อันนี้ฝากนะครับกับทุกท่านเลยนะครับสำหรับผู้ที่ ทำประกันสังคมอยู่นะอันนี้ก็ดีนะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีเลยผมบอกเลยว่าการทำประกันเป็นสิ่งที่ดีเวลาเราทำงานไม่ได้หรือเราเข้าโรงพยาบาลเราสามารถเข้าโรงพยาบาลเอกชนได้ผมบอกเลยประกันสังคม ดีกว่าสิทธิ์ข้าราชการผมบอกเลย ผมบอกเลย นะเพราะข้าราชการเข้าโรงพยาบาลรัฐนะเข้าโรงพยาบาลรัฐนะข้าราชการนะใครที่อยากจะสมัครงานเป็นข้าราชการหรืออะไรต่างๆที่บอกว่าข้าราชการสิทธิ์เบิกได้นะดีเลยอะไรดีเลยทั้งหมดเลยแต่มันดีในกรณีที่ท่านเข้าโรงพยาบาลรัฐนะแล้วผมเองเนี่ยประสบเองเลยนะผมไปอ่าเอ็กซเรย์นะไปเอ็กซเรย์แล้วทีนี้ ผมไปโรงพยาบาลรัฐเนาะมัน บางทีอารมณ์เนาะหรือคำพูดต่างๆนะที่ พูดไม่ดีกับ กับคนไข้อะผมก็ไม่อยากจะเจอนะ เมื่อวานนะผมก็เจอมาแล้วผมก็ ไม่ไม่ค่อย ไอ้นี่เท่าไหร่ว่าทำไมพยาบาลหรือเจ้าหน้าที่ที่อยู่โรงพยาบาลต้องต้องพูดไม่ดีกับ คนไข้ผมก็ไม่เข้าใจนะไม่รู้เป็นเพราะอะไรหรือเขา มีอะไรที่บ้านหรือเปล่าแล้วเขามาลงกับคนไข้ผมผมก็ไม่รู้นะ ก็พูดกันเพราะๆก็ได้พูดกันดีๆก็ได้ผมก็ไม่เข้าใจ ผมก็เลยเมื่อวานนี้ผมก็เลยเปลี่ยนโรงพยาบาลเลยนะเพราะว่า บางทีมันเราไปใช้บริการนะเราเป็นประชาชนคนปกติอะนะก็อยากจะไปโรงพยาบาลรัฐนั่นแหละเพราะว่าบัตรสามสิบบาทก็มีเนาะอะไรก็มีนะเราเป็นคนเหมือนกันนะทำไมเขาต้อง ต้องมาพูดไม่ดีกับเราหรือพูดแบบ พูดใส่อารมณ์หรืออะไรเงี้ยนะผมก็ฝากเอาไว้ก็แล้วกันสำหรับโรงพยาบาลรัฐนะแต่แต่ถ้าท่านทำประกันสังคมท่านสามารถเลือกได้ว่าท่านจะไปเข้าโรงพยาบาลรัฐหรือท่านจะเข้าโรงพยาบาลเอกชนเขามี cover หมดเลยผมบอกเลยใครที่ทำประกันสังคมได้เปรียบมากกว่าคนที่เอ่อไม่ไม่ทำอ่ะบอกเลยนะครับอันนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับพี่น้องที่ทำอาชีพอิสระก็สามารถทำประกันสังคมได้นะในมาตราที่สี่สิบนะแล้วก็ดูว่าเรทท่านจะส่งเดือนละเท่าไหร่นะก็ลองติดต่อกับทางประกันสังคมดูนะครับ เดี๋ยวสำหรับเรื่องนี้ก่อนที่จะไปเรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะเดี๋ยวผมขอทักทายสมาชิกที่เข้ามาใหม่ก่อนนะครับสวัสดีพี่ยุทธิพรด้วยนะครับสวัสดีพี่เอื้อนด้วยนะครับสวัสดีพี่โยเกิร์ตนะครับสวัสดีพี่อุไรนะครับสวัสดีพี่มานีมานะนะครับปิติชูใจนะครับ บำเหน็จได้ ห้าแสน นี่ต้องส่งกี่ปีเนี่ยสงสัยพี่มานีมานะปิติชูใจพี่สอบถามไปที่เพจประกันสังคมได้เลยเพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจว่ามันแล้วแต่กรณีด้วยว่าเราจะส่งกี่ปีแต่เขามีข้อกำหนดก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนพี่ก็ลองไปหารสิบสองดูนะครับเพราะว่าหนึ่งปีมีสิบสองเดือนพี่ก็ลองไปหารดูว่าหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนเนี่ยมันกี่ปีนะอันนี้น่าจะตอบคำถามได้เบื้องต้นนะแต่ถ้าลึกๆนะรายละเอียดที่มันมากกว่าแต่ละคนแต่ละกรณีไม่เหมือนกันจริงๆนะสำหรับในเรื่องของประกันสังคมให้ inbox ไปที่เพจนะครับอันนี้นะครับอันนี้ผมฝากไว้นะครับก็เมื่อวานนี้ติดตามแล้วก็ชอบมากเลยนะท่านอธิบายเข้าใจเลย